เจียวฮ้อนนะครับ ฉลองให้กับคนใหม่เด็กใหม่นะครับ เด็กใหม่เฉินไทยนะครับ มาใหม่ครับ จะให้ดูหน้านะครับ
มาใหม่ๆเลย ต้อนรับ
ต้อนรับเด็กใหม่ครับ
เด็กใหม่
เด็กเก่าต้อนรับเด็กใหม่นะครับ
เด็กใหม่ต้อนรับเด็กเก่า ไม่ใช่เด็กเก่าต้อนรับเด็กใหม่นะครับ
อืม
อร่อยครับ
สวัสดีครับ พบกับบุฟเฟ่ต์นะครับ
ไหน
บุฟเฟ่ต์หม้อกระทะระเบิดเถิดเทิงนะครับ วันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ เรียกว่าเจียวฮ้อนนะครับ ฉลองให้กับคนใหม่เด็กใหม่นะครับ <laughs> เด็กใหม่เฉินไทยนะครับ
มาใหม่ครับ
เด็กใหม่จะให้ดูหน้านะครับ
มาใหม่ๆเลย ต้อนรับ
ต้อนรับเด็กใหม่ครับ
เด็กใหม่
เด็กเก่าต้อนรับเด็กใหม่นะครับ
เด็กใหม่ต้อนรับเด็กเก่า
เนี่ย
ไม่ใช่เด็กเก่าต้อนรับเด็กใหม่นะครับ ใช่ปะ โอ้ เป็นตาแซ่บแท้
เนื้อกุ้งเยอะทั้งนั้นแหละ
ใช่ครับผม นี่ครับ
อืม
มากินนำกัน
ผ่อนไฟนะ ทุกเบา เบาไป
มีทอดดอก มีซาซูชิเด้อ มากินนำกัน กินแซ่บๆเด้อพี่น้อง คำพูดคำจาบ่ม่วนต้องขออภัยเด้อ
ม่วนจังได๋ ม่วนกะดอก
อีหลีติครับ
เป็นตาแซ่บเด้อ นี่
กูเตะ
นี่ทอดดอกนะครับ บ้านไต้หวัน
อุ้ย กูเตะ
กินน่าอร่อยครับ อืม พอเลย
พอละ ครึ่ง
สุดยอดเลยครับ
แซ่บนะครับ
ไม่เป็นไร
อืม
เต็มที่เลย
ลูกชิ้นนะครับ
โอ้เส้นยาวครับ เส้นยาวครับไม่ใหญ่ แต่เส้นยาว ไปซ่อนเราไม่มี
นี่ครับ เส้นยาวแต่รักเธอยาวนะครับ
เธอไม่รักยาว โอ้เส้นยาวจริงๆครับ
เราอยากไปฉลองเนาะ
ร้อนครับ วันนี้จะมาเล่าชีวิตไอ้งานไม่ได้เนาะแกมัวแต่เดินเล่น
มันได้ไหนได้
ห้ามเดินเล่น ใช่ไหม
ไม่รู้นะเห็นว่ามันติดอยู่
ไม่ ใครเป็นคนคุมใหญ่ไอ้ขาวๆนั่นเออ คุมชั้นสี่ ใช่ไหม
มันใช่ฟูหลีแหละ ฟูหลีคนที่หัวล้นๆนั่นนะ คนนั้นเนี่ยใหญ่สุดนะ
เออ
คนไหนไอ้คนอ้วนๆเนอะ
ใช่อ้วนใส่แว่น แล้วหัวล้นๆนั่นนะ
อืม
เออ
อืม
ที่มัน
ใช่
สะพายกระเป๋าเป้
ใช่ใช่ คนนั้นแหละใหญ่สุดใช่
อ๋อนั่นเหรอ
ตอนเมื่อก่อนมันเป็นข้าวจานตอนนี้มันเป็นฟูหลีแล้วเนี่ย
อ๋อ เนอะ
ฮะ
เขาขึ้นตำแหน่งไล่ออกอีกแล้ว <laughs> ตับไม่เห็นมีวะตับไม่ได้ใส่วะ
มี
มีไม่เห็นใส่เลย ไม่ได้กินตับเลย
เออผมรอไปชิ้น
แล้วเจ้ากิน
กินไปชิ้นเดียวไม่ค่อยเท่าไหร่ตาม
แกเน้นเห็ดนะ
มาน้ำจิ้มมา
น้ำจิ้มหมดแล้ว
เฮ้ย
ไม่ให้แล้ว
ยัง
หนังอุดเอาคนละหน่อย อุด
ก็ยังว่ารอบเดียว
หมดเลย หมดเลยอุด เอ้าไม่เร่งเอ้าหู
โอ้ยไม่เล่ง
โอ้
ร่วงเก่าแต่ละวันนี้
เออ โอ้เน้นตับเนาะ
เอาทำไมพี่มนุษย์ไม่กินข้าวล่ะ
อืมนี่กินนะ แค่นี้ก็อิ่มแล้ว
จะไม่กลัวท้อง เที่ยงคืนเนี่ยหิว
อืมอืม
น้ำเยอะเนาะ
ไหน
ตอนที่พวกเราไม่ใส่น้ำนี่คิดว่าน้ำเยอะเนาะ
อืม
อ๋อ
อันนี้มันแต่
น้ำพักมันออกเนาะ จะเกิน
มันก็ต้มได้เนาะ ชุดที่สองจ้ะ
จ้าอุ้ยกินไม่หมดได้เยอะเดือน
โอ้จะกินหมดไหมครับเนี่ย
โอ้ยโอ้ยไม่กินเรา
ยังไม่กินจ้า ทอดดอดนี้ใส่เลยนะลูก
เอาสิแก ชอบกินอะไรแกหยิบใส่
เนี่ยอร่อยนะเนี่ย
ไข่ก็ยังใจเลย
ใช่ไข่
โอ้
กับไข่ลูกบักใหญ่เลย
อืม วุ้นไข่
ไข่อะไรนะนกกระทาเหรอ
อืม
ไข่นกเอี้ยง
นี่
ฮอท
ฮอทดอก
ดอกก็ไม่ใส่
ฮอทดอกก็ไม่มีเลย
นี่ครับ
โอ้ เฮ้ยหมูเป็นพวงนี่ครับเดี๋ยวครับดูหมูครับ ออกมาเป็นพวงเลย เขาหั่นให้เป็นชิ้นดีนะ
เออเป็นแบนเลยนะเนาะ
ให้เขา
แม่ค้าสลัดกว่าเนี่ยมันจะเอาไงวะเนาะ
เพราะว่ามันใหญ่เกินหรือเปล่า
อืมใหญ่เกิน
ถ้าใหญ่เกินน่าจะหั่นเป็นชิ้นเนาะหั่น
นะบอกจะให้หั่นครึ่งกันนะมันก็เลยเป็นรอเป็นงี้แล้ว
ใช่ ถ้าเวลาต้มแล้วมันจะเล็กลงเนาะ
อยากได้ครึ่งนึงใจอ่ะ ใหญ่จัดเลยนะ
นี่ครับตับ
มาครับมาครับ แซ่บ
เจ็บน้ำกันเด้อ
เฮ้ย โอ้ย บนหม้อนี้สงสัยจะอยู่แล้ว
เจ็บเนาะ
ใช่ไหมวุ้น
เจ็บหลีเด้อ พี่น้อง
ปลาแท่งระเบิด
มันเล่นก็วันหยุดแล้วครับมากินเด้อมากินน้ำกัน มันเล่นคอยสิพาไปเที่ยวเด้อเมื่อเอา
โอ้เรามาเป็นคอก <laughs> ดู โอ้ ไอ้กุ้งสุกแล้ว ไอ้กุ้งทำไม ปลาหมึกครับ
ลอง
อืม
กูตัว
ตับครับตับ
นี่ครับผัก กับข้าว ก็มาใหม่เนาะ15 วัน15หรือว่า16นะ
15
ทำไมให้เยอะวะเนาะ
ผมบอกครับอายุ3 ปีก็15 วันไม่ใช่หรอ
ปีเดียว
ปีเดียว15 วัน
ปีที่7เนี่ย เมื่อ ทำมาใหม่ปีที่7 วันเอง
<laughs> พี่นุจะได้วันที่เท่าไหร่
นู้
6 เดือนได้3 วัน
เหนื่อย <laughs> หลายเดือน
พายุปีที่เรานี่พายุไต้ฝุ่นนี่ไม่มาเนาะ มาไหม
มามั้ง
ไม่รู้นะ ทำไมปีหนึ่งเป๊ะเดียวเนาะ
อืม แป๊บเดียวมัน
ผมถึง12 ปีก็พี่โน้ยังไม่ถึงเนาะ
ใช่เหลือไปอีกปี ข้าวเหลือปี เอาไข่ไปเอาตีอุด จะเอาไข่ดิ
ไม่เอาจ้ะ เห็ดอร่อยดีนะเนี่ยเห็ดนะ
น่ะ
น่ะเนี่ยผักขนาดแบ่งยังไม่หมดเลย3 วันได้
ต้องรีบกินเลยเห็ดมันสุกไว
ใช่
มันเละไม่นานนะ
ใช่
เอาไว้นานมันเละนะ
ได้หลายมือไง นำไปจบมือเดียวเลยเรียบร้อย
<laughs> มันให้เวลาด้วยเนาะ
2 ชั่วโมง
แต่คนประเทศเราก็มาทำงานเยอะเหมือนกันเนาะ
ถ้าถึง12 ปีว่าไปสิงคโปร์จ้ะ
เฮ้ย
ไปไหม
ก็ไปทำงานไง เพราะไต้หวันเขา12 ปีนี่12 ปีกว่าคนให้อยู่12 ปีกับ6 เดือนเนาะ ใช่ไหม
แกก็อยู่ให้ครบเลย
อีก2 ปีกับ6 เดือนเกินเหรอ
เขาต่อให้
ต่อให้ไปอีกเหรอ
ใช่ต่อให้นิดหน่อย เออ
ต่อให้กี่เดือนนะ
เราเห็นไหมมาว่าเดินไปเดินกลับมา
ก็มันหมดงานแล้วอ๋อ
ตอนเช้ามันเดินจัดนี่นะ
อ๋อ
ถ้าเลิกงานมันเดินจัดนะ <laughs> เลิกงานนะ
แล้วค่า
วันนี้พามา
ก็สั่นเยอะแล้วสั่น
ซื้อก็หล่นว่าเงินนะ ก็มาเลยว่า
แต่ก่อนมัน7 คนเนาะ
ถ้ามีที่นั่งหรือเปล่า
มีดิ
หมี
บนหลังคานะ
ไหน
ตึกสูงๆอะ
อีลิงอี
ก็ที่พวกเราไปทำนั่นไง
พาสปอร์ตอะ
ใช่